บทที่ แปดร้อยสิบสอง ถังซานอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาในขณะที่รู้สึกว่าบทสนทนาเหล่านี้ถูกนำกลับมาที่ทะเล ที่จะแข่งขันกับจักรพรรดิคริสตัลที่จุดสูงสุดนั่นคงจะเป็นการประจบสอพลอสำหรับเขา ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาไม่มีความกดดันที่จะปกป้องตัวเองต่อหน้าจักรพรรดิเหล่านี้ แต่ถ้าเขาต่อสู้จนตายจริงๆ แม้แต่ถังซานสิบคนก็อาจไม่สามารถเอาชนะจักรพรรดิปีศาจแยกนภาได้ มิฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวรุกคืบเพื่อใช้พลังของจักรพรรดิแยกนภาคือการป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ใช้ร่างที่แท้จริงของเทพอสูรเพื่อแข่งขันโดยตรงจากนั้นการฝึกฝนที่แท้จริงของเทพแห่งท้องทะเลจะอยู่ที่จุดสูงสุดของราชาอสูร ความหย่อนคล้อยแบบสุ่มของเขาและเจตจำนงแห่งท้องทะเล ดูเหมือนจะเบาและโปร่งสบายและดูเหมือนจะทำอะไรบางอย่างแบบสบายๆแต่อันที่จริงมันเป็นขีดจำกัดสูงสุดของสิ่งที่ถังซานสามารถระเบิดออกมาได้จนถึงตอนนี้ นอกจากนี้ถังซานยังอาศัยความจริงที่ว่าจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์เองไม่ได้อยู่ที่จุดสูงสุดของความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับมหาสมุทรสีฟ้าและพลังแห่งการทำลายล้าง เนื่องจากปัจจัยต่างๆจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ไม่ได้ปีศาจแยกสวรรค์ไม่ได้ เจรจาต่อไปความคิดแทนคือการหนีมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับกลุ่มเทวดาแยก หลังจากหนึ่งวัน พี่ชายทำไมพวกเขาถึงรีบร้อนขนาดนั้นฝ่าบาทแยกสวรรค์คุณทำอะไรกับพวกเขาในทะเล เหมยกงจือถามถังซานค่อนข้างงงงวย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันกลัวถูกทุบตี ถังซานตอบ ตอนนี้จักรพรรดิแห่งราชสำนักไม่ควรกล้าเสนออีกต่อไป กลัวถูกทุบตี สีหน้าของเหมยกงจือชะงักไปชั่วขณะ แต่นั่นคือจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้า ซึ่งแม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาจึงกลัว อะไรนะไม่เชื่อสามีของคุณเหรอ ถังซานเข้าหาใบหน้าของเหมยกงจือและทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้เธอ เธอก็หน้าแดง ไม่มีทางฉันแค่กังวลว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บหรืออะไร เหมยกงจือลอกตาไปที่ถังซานไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนแม้ว่าเขาจะเป็นราชาเทพเจ้าในชาติที่แล้วก็ตาม เขายังคงเป็นเพียงจุดสูงสุดขององค์การฝึกฝนของพระเจ้า ฉันจะปกป้องตัวเองเพราะฉันเองก็อยากปกป้องคุณเช่นกัน ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม อีกครึ่งเดือนผ่านไปและซูฉินได้ติดตามจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกลับไปที่ราชสำนัก อันที่จริงตามความคิดของเธอเองเป็นเรื่องยากที่จะละทิ้งมนุษย์ในเมืองเคอรี่ แต่เสี่ยวเหอกล่าวโดยตรงว่าเขาจะจัดการมันซะสำหรับกิจการทั้งหมดของเมืองเคอรี่เหมยกงจือและถังซานสามารถอยู่ที่สถานที่ชุมนุมในต่างประเทศได้โดยตรงซึ่งถือได้ว่าเป็นการชดเชยสำหรับเขาที่คำนวณเธอ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วซูฉินย่อมต้องการกลับไปที่ราชสำนักเพื่อไปกับบิดาของเธอ แม้ว่าจะว่ากันว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวยังค่อนข้างหนุ่มตามเวลาที่เขาขึ้นเป็นจักรพรรดิ แต่หลังจากนั้นมากกว่าสิบปีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อไม่สามารถจบได้ในชั่วข้ามคืน ถังซานเชิญเสี่ยวเหอไปเยี่ยมชมสถานที่รวบรวมมนุษย์ แต่ถูกปฏิเสธโดยเสี่ยวเหอเพราะเขาเพิ่งฟื้นคืนชีพและไม่ต้องการออกจากเจ้าหญิงเห็นได้ชัดว่าอดีตราชาปีศาจนกยูงผู้นี้มีความสำคัญมากกว่าการอุทิศให้กับมนุษยชาติ เต็มใจที่จะทำตามความปรารถนาของภรรยาของเขาเพื่อคืนการควบคุมกลุ่มปีศาจนกยูง ในทางกลับกันเหมยกงจื่อและถังซานกลับไปที่เกาะงาช้าง และยังเป็นครูสองคนของสถาบันถ่ายถอน สอนความรู้อื่นๆของมนุษย์ในขณะที่สั่งสอนเจ้าของการแปลงร่างเทพอสูร เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานี้กู่ลี่ได้รับความช่วยเหลือจากถังซานผ่านบีคอนเวลาและหลังจากดูดซับเลือดของจระเข้เวลาอย่างสมบูรณ์ ฐานการเพาะปลูกก็มาถึงอันดับที่เก้า ฉิงจื่อเฉินยังดูดซับแก่นแท้ของเลือดของนกต้าเฝิงปีกสีทองและระดับการเพาะปลูกของเขาถูกยกระดับเป็นลำดับที่เก้า ด้วยความช่วยเหลือของโดเมนสองขั้วของถังซานตู่ไปก็ก้าวขึ้นสู่อันดับที่แปดและยังมีโดเมนสองขั้ว แต่สิ่งที่ถังซานไม่ได้คาดหวังก็คือช่วงเวลาที่ตู่ไปทะลุอันดับที่แปดก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาจริงๆหน้าผากแบรนด์ที่คล้ายกับมงกุฎทองคำของนกยูงซึ่งหมายความว่าแม้ว่าสายเลือดของเขาจะบาง แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ของเชื้อสายจิ้งจอกสวรรค์ หลังจากฝึกฝนมานานกว่าหนึ่งปีในที่สุดวู่ปิงจี้ก็ได้ฝึกฝนดอกบัวน้ำแข็งของพระพุทธเจ้า สิ่งที่แปลกก็คือฮวงบิงบิงยังไม่ได้มาที่เมืองเคอรี่เพื่อค้นหาถังซานและคนอื่นๆหลังจากนั้นนาน เจ้าทิ้งเจ้าตัวเล็กสองคนนั้นไว้ที่ไหน พวกเขาไม่ปรากฏขึ้นมาช้านาน เหมยกงจือกอดรัดในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้พบกับหลานเสี่ยวและฟาชู ฉันใช้บีคอนเวลาเพื่อสร้างเวลาและพื้นที่สำหรับพวกเขา ระบบของเด็กน้อยสองคนนั้นไม่ค่อยดีนัก คนหนึ่งบรรลุร่างกายขององค์ประกอบและอีกคนหนึ่งจำเป็นต้องรวมเข้ากับคำว่าจิตวิญญาณ ตามของผมประมาณว่าน่าจะเร็วกว่าสิบปีและช้ากว่าอีกสิบปีเกรงว่าจะมีโอกาสได้เจอหน้ากันก่อนจะออกจากตำแหน่งนี้ไปเท่านั้น พอกลับถึงทวีปนี้ก็คือเวลาที่มนุษยชาติสามารถเริ่มดำเนินการบนเส้นทางแห่งการฟื้นฟู พี่ชายคุณไม่คิดว่าคุณแปลกเห็นได้ชัดว่าคุณมีความสามารถในการช่วยให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นได้รับความสามารถในการฝึกฝนโดยตรง แต่คุณเลือกคนตัวเล็กสองคนและใช้เวลานานมากในการปักหลัก เหมยกงจือกล่าวประโยคเดียวปัญหาของถังซานที่ปลูกฝังฟาชูและหลานเสี่ยว ไม่มีทางไม่ช้าก็เร็วเราจะกลับไปยังโลกเดิม อันที่จริงเราไม่ควรเข้าไปยุ่งกับการทำงานของโลกนี้มากเกินไปหากเราต้องการสอนมนุษย์โดยตรงถึงการฝึกฝนธาตุและระบบคำวิญญาณ เราอาจทิ้งไว้ในโลกนี้ร่องรอยมีมากเกินไปทำไมคุณไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้ให้คนที่อยู่ที่นี่ ถังซานตอบ บทที่ แปดร้อย สิบสาม อย่างไรก็ตามฉันไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ฉันแค่ต้องการฟังคุณเราจะทำอย่างไรต่อไปเราจะไม่เพียงแค่อยู่บนเกาะและฝึกฝนจนกว่าเราจะทำการพัฒนา มันดูน่าเบื่อเกินไปหน่อย เป็นไปไม่ได้แน่นอนหลังจากที่กิจการของเกาะมีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ เราต้องหาพันธมิตรเพิ่มเติมเพื่อมนุษยชาติ ถังซานตอบโดยมองไปทางเหนือสุดขั้ว ในตอนเหนือสุดขั้วในโลกของชาติก่อนของถังซานมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมาย และยังมีสิ่งมีชีวิตที่เกือบจะก้าวข้ามโซ่ตรวนของดาวและกลายเป็นเทพเจ้าได้ เหตุผลที่ลูกเขยของเขาหัวอยู่ห้าวอสามารถกลายเป็นพระเจ้าได้ในที่สุดโดยอาศัยพลังวิญญาณระดับที่สามของเขา เพราะเขาได้พบกับผู้ทรงอำนาจจากส่วนเหนือสุดของโลกของเขา อย่างไรก็ตามดินแดนทางเหนือของดาวฟ้าหลันนั้นแตกต่างจากดาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเขา เนื่องจากตระกูลจิ้งจอกสวรรค์รวบรวมโชคทั้งหมดของพวกเขาในลานของบรรพบุรุษ พลังโชตอของสวรรค์และโลกจึงบางหลังจากที่ถังซานและพรรคของเขามา ที่นี่แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่สามารถฝึกฝนได้ก็ยังไม่พบเจอมากนัก และถึงแม้พวกมันจะพบเจอพวกมันก็เป็นเพียงสัตว์ประหลาดระดับต่ำ เสี่ยวถังปรมาจารย์หวังได้บอกตำแหน่งที่แน่นอนของเผ่าสาวน้ำแข็งหรือไม่เมื่อเขาจากไป มันไม่ใช่ปัญหาที่จะเจอแบบนี้ พวกเขาอยู่ทางเหนือสุดขั้วมาตลอดทั้งสัปดาห์ ทุกคนในทีมไถ่ถอนเมืองชายทะเลตอนแรกคิดว่ามันใหม่และน่าสนใจ และถึงกับเล่นสโนว์บอลต่อสู้แต่อาศัยอยู่ในทุ่งสีขาวอันกว้างใหญ่แห่งนี้เป็นเวลาเจ็ดวันเต็ม ในฐานะผู้อ่านที่มีสายตาดีที่สุด ยกเว้นแท้งซานเขากำลังบ่นอยู่ในขณะนี้ อย่ากังวลตราบใดที่หญิงน้ำแข็งยังอาศัยอยู่ในดินแดนทางเหนือสุดขั้วนี้ เราจะค้นหาเช่นนี้ต่อไปและเราจะสามารถค้นหามันได้ด้วยพลังแห่งเลือดของพี่ชายเสมอ หากเป็นเช่นนั้นเป็นไปไม่ได้เราจะให้พี่ชายเจาะเข้าไปโดยตรงเพื่อเป็นพระเจ้า และเลือดของเผ่าเดียวกันก็ดึงดูด ผู้หญิงน้ำแข็งก็จะตามมาหาเราเอง ถังซานตอบขณะสวมหมวกกระต่ายน่ารักให้เหมยกงจือข้างๆเขาทำเพื่อเขาด้วยตัวเขาเองหลังจากพยายามอย่างหนักก่อนจะออกเดินทางเธอพอใจมากเมื่อได้สวมมันในชีวิตนี้ กู่ลี่หันไปถึงจื่อเฉินมองไปที่วู่ปิงจี้อีกครั้ง ในขณะที่ตู่ไปมองไปที่เหมยกงจือด้วยความอิจฉาริษยาและริษยา ฉันไม่รู้ว่าทำไมอาจเป็นเพราะอิทธิพลของเลือดทุกครั้งที่ฉันเห็นถังซานปฏิบัติต่อเหมยกงจือ เมื่อเป็นเรื่องดีก็จะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ก่อนหน้านั้นเราจะถือว่ามันเป็นการเดินทางบนหิมะ ถังซานยิ้มมองเพียงแค่เหมยกงจือ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสมาชิกของทีมไถ่ถอนยังคงไม่พบร่องรอยของเผ่าสาวน้ำแข็งใดๆอย่างไรก็ตามเมื่อลานน้ำแข็งลึกลงไปพวกเขาพบมอนสเตอร์จำนวนมากที่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝน น่ารังเกียจมากคนนอกหลังจากสัมผัสออร่าอันทรงพลังของถังซานและคนอื่นๆแม้ว่าวู่ปิงจี้จะเปิดเผยว่าเขามีสายเลือดของเผ่าสาวน้ำแข็งคำตอบของสัตว์ประหลาดทั้งหมดก็เป็นเอกฉันท์ ส่วนเรื่องจริงหรือเท็จไม่มีทางรู้ได้เลย พี่ใหญ่เริ่มตอนเที่ยงพรุ่งนี้คุณสามารถพยายามที่จะเอาชนะภัยพิบัติ ถังซานยังพูดอย่างไม่เต็มใจกับวู่ปิงจี้ไม่มีทางที่จะพบสิ่งนี้แม้ว่าคุณจะมาพักผ่อนในวันหยุดที่เต็มไปด้วยหิมะก็ต้องมีขีดจำกัด โอเคเซียวถังด้วยการคุ้มครองของคุณฉันวางใจได้ วู่ปิงจี้ตอบความตื่นเต้นในดวงตาของเขาไม่สามารถปกปิดได้ หลังจากหลายปีผ่านไปในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นถังซานที่ไม่ใช่ซีรูและจางห้าวอซวน ในวิทยาลัยถ่ายถอนมนุษย์ระดับเทพคนที่สี่และเขายังอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ในปีนี้ความสามารถแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัวไม่ต้องพูดถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์แม้แต่ในกลุ่มสัตว์ประหลาดบางกลุ่มสัตว์ประหลาดบางกลุ่ม นั่นเป็นเหตุผลที่ถังซานต้องรอให้วู่ปิงจี้ฝ่าฟันเพื่อเป็นพระเจ้าก่อนที่จะพาพวกเขาไปที่เหนือสุดขั้ว ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา มันง่ายมากที่จะปราบปรามสาวน้ำแข็ง และเหมยกงจื่อสามารถทำได้แต่เพื่อให้สาวน้ำแข็งเป็นพันธมิตรของมนุษย์อย่างสมบูรณ์และเพื่อให้ได้รับความร่วมมือในเชิงลึกกับพวกเขา เขาต้องแสดงความสำเร็จที่โดดเด่นบางอย่าง และวู่ปิงจี้คือความสำเร็จนี้ กล่องท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยทุ่งน้ำแข็งทางเหนือสุดขั้ว ทำให้มีจุดแสงสีฟ้าน้ำแข็งจางๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิวน้ำแข็งที่สะอาดแต่เดิม จงตั้งมั่นในหัวใจของคุณนำพลังแห่งเลือดมารวมกันภายในตันเถียน และปลดปล่อยทะเลแห่งจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ เสียงของแท้งซานดังขึ้นในหัวใจของวู่ปิงจี้ ทันใดนั้นฟ้าร้องสีน้ำเงินเข้มก็ตกลงมาจากท้องฟ้าแท้งซานกระจายฟ้าร้องตามความประสงค์ทำให้เมฆฝนฟ้าคะนองที่ใหญ่ขึ้นควบแน่น แม้ว่าพรสวรรค์ของวู่ปิงจี้จะดี แต่ความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องและภัยพิบัติแปดครั้งของเหมยกงจื่อนั้นไม่ได้มีลำดับความสำคัญเท่ากันอีกต่อไป ไม่ต้องพูดถึงการทำลายล้างเก้าวันและสิบแผ่นดินที่ถังซานประสบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประโยชน์ขององค์การปล้นฟ้าร้องสำหรับโจรที่อยู่เหนือการโจรกรรมสายฟ้าที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นคนระดับพระเจ้าที่เกิดภายใต้ความทุกข์ยากจะมีศักยภาพมากขึ้น ถ้าเป็นคนอื่นบางทีถังซานคงไม่ยุ่งอะไรมากแต่ในฐานะหุ้นส่วนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กพี่ชายคนโตของวิทยาลัยและวู่ปิงจี้ที่จะมีอิทธิพลต่อทัศนคติของเผ่าสาวน้ำแข็งที่มีต่อมนุษย์ในอนาคตถังซานจะช่วยให้เขาสร้างศักยภาพที่เพียงพอที่จะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจของคนธรรมดา บทที่ แปดร้อยสิบสี่ ดูดซับมหันตภัยฟ้าร้อง พี่ใหญ่ปล่อยทะเลวิญญาณและตันเถียนไปให้หมดสายฟ้าเกือบจะสะสมแล้วและเงินสีน้ำเงินที่วุ่นวายก็ห่อหุ้มวู่ปิงจี้ให้เป็นรังไหมขนาดใหญ่ และหยดน้ำที่ปั่นป่วนจากต้นกำเนิดของดาวนั้นจะถูกทำให้เป็นละอองตลอดเวลา ล้อมรอบรังไหมสีน้ำเงินทอง บูม ฟ้าร้องสีน้ำเงินเข้มสะสมความโกรธนับไม่ถ้วน และเป็นครั้งแรกที่ล้มตำแหน่งของวู่ปิงจี้อย่างเป็นทางการ วู่ปิงจี้ตามที่ถังซานกล่าวปลดปล่อยทะเลวิญญาณและตันเถียนอย่างสมบูรณ์ และพลังแห่งสายฟ้าก็เจือจางลงในหลายสิบล้านด้วยน้ำแห่งความโกลาหลและจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน และรวมตัวกันเข้าหาร่างของเขาในเวลาเดียวกัน ในเวลานี้ถังซานก็จดจ่อมากเช่นกัน หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศอยู่ในมือของเขาแล้ว เพื่อควบคุมพลังทั้งหมดในสายฟ้าและใช้มันเพื่อเพิ่มศักยภาพของวู่ปิงจี้เขายังต้องการความช่วยเหลือจากพลังของเวลาและพื้นที่ ในตอนนี้วู่ปิงจี้สัมผัสได้เพียงร่องรอยของพลังงานพิเศษที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ดูเหมือนว่ากริดที่หนาแน่นได้ก่อตัวขึ้นในร่างกายของเขา ขอบของกริดนั้นชนกับเส้นเมริเดียน กระดูกและเส้นกริดของเขาอย่างต่อเนื่อง ทะเลแห่งจิตวิญญาณแต่การชนครั้งนี้เป็นการชนกันแบบสัมผัสและหยุด มีอาการชาทั่วร่างกายอย่างอธิบายไม่ได้ และทุกครั้งที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้น ราวกับว่าร่างกายของเขาไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป ในตอนแรกก็ไม่เป็นไรด้วยคำแนะนำซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายใต้การควบคุมที่สมบูรณ์แบบของแท้งซานจิตวิญญาณของวู่ปิงจี้มีเริ่มหมดแรงและความชานี้ก็กลายเป็นความเจ็บปวดอย่างมากเช่นกัน เมื่อวู่ปิงจี้กำลังจะตกอยู่ในอาการโคม่า เสียงของถังซานก็ดังก้องอยู่ในใจของเขาอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันถังซานก็ปล่อยให้วู่ปิงจี้เห็นสถานะของเขาในเวลานี้ ภายในรังไหมสีน้ำเงินทองเป็นลูกบอลไฟฟ้าสีน้ำเงินเข้มขนาดเท่ากำปั้น ขั้นด้วยการกระตุกของถังซานและฉีดพลังงานเข้าไปในคิ้วของเขาและทั่วร่างกายของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่ด้านนอกยังคงมีฟ้าร้องควบแน่นเป็นวงใหญ่ราวกับว่ามันเป็นเพราะการควบคุมของถังซานทำให้สายฟ้าไม่สามารถทุบวู่ปิงจี้ให้ตายได้ในครั้งเดียว ซึ่งดึงดูดฟ้าร้องมากขึ้น ในขณะนี้วู่ปิงจี้ก็เข้าใจสิ่งที่ถังซานกำลังทำอยู่ เขาควบคุมตำแหน่งของความทุกข์ยากของฟ้าร้องในขณะที่ควบคุมพลังงานสายฟ้าให้ดูดซับด้วยตัวเองอย่างชาญฉลาด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ต้นกำเนิดของความทุกข์ยากฟ้าร้องและดึงดูดความทุกข์ยากของฟ้าร้องมากขึ้น จึงเป็นการทำวงกลมแห่งคุณธรรมให้สมบูรณ์ ช่างเป็นการควบคุมที่น่ากลัวจริงๆ จำได้ว่าตอนอยู่ในวิทยาลัยถ่ายถอนอาจารย์ซิรูประเมินตัวเอง บอกตัวเองว่าแทบจะเป็นที่แน่นอนว่าจะไปถึงระดับเทพด้วยพรสวรรค์ของเขาในอนาคต แต่หลังจากก้าวขึ้นสู่ระดับเทพแล้วอาจโดนจำกัดด้วยเลือดและจะไม่มีความก้าวหน้า และทุกอย่างที่ถังซานทำในตอนนี้ก็เพื่อช่วยเขาแก้ปัญหานี้ สติของวู่ปิงจี้ชัดเจนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในขณะนี้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าถังซานจะทำให้ฟ้าร้องทำลายล้างเหล่านี้น่ารักราวกับสัตว์เลี้ยงได้อย่างไร แต่ถ้าเขาเผลอหลับไปและไม่ดูดซับมันอย่างเหมาะสมในเวลานี้ มันก็เป็นเรื่องจริง นั่นคือจากช่วงเวลานี้การปรับแต่งร่างกายที่นำโดยถังซานได้เปลี่ยนเป็นการดูดซับพลังงานที่นำโดยวู่ปิงจี้เอง เจ็ดวันอีกเจ็ดวันด้วยการดูดซับของฟ้าร้องร่างกายของวู่ปิงจี้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสถานะน้ำแข็งสีฟ้าภายใต้ผลรวมขององค์การอวยพรของธาตุน้ำแข็งและพลังงานฟ้าร้อง แต่ไม่ใช่น้ำแข็งของธาตุน้ำแข็งสีฟ้า แต่เป็นสภาวะที่ร่างกายไม่สามารถแบกรับได้ชั่วคราวหลังจากที่สายเลือดก้าวหน้าไปแล้ว หลังจากช่วงเวลานี้ภายใต้การควบคุมของเขา เขาได้ใช้พลังแห่งสายฟ้าเกือบทั้งหมดเพื่อบรรเทาพลังสายเลือดของเขา ตอนนี้เมฆสายฟ้าจากโลกภายนอกได้หายไปเกือบหมดแล้ว และพลังแห่งสายฟ้าในรังไหมของจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินก็มีอยู่วู่ปิงจี้เกือบถูกกิน ถังซานนำพลังแห่งความโกลาหลกลับคืนมา หน้าที่หลักของน้ำแห่งความโกลาหลคือการปกป้องออร่าของวู่ปิงจี้เพื่อไม่ให้สายฟ้าหาเขาเจอและควบแน่นพลังงานมากขึ้น ตอนนี้สายฟ้าได้หายไปเกือบหมดมันจะต้องให้เขาโดยธรรมชาติยาที่ทรงพลัง แน่นอนว่าในขณะที่จักรพรรดิเงินสีน้ำเงินแห่งความโกลาหลถอยกลับ กลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่รวมตัวกันอีกครั้งในท้องฟ้าของดินแดนทางเหนือสุดขั้ว ดวงตาที่ปิดของวู่ปิงจี้ก็เปิดขึ้นในขณะนี้ ถังซานเคลื่อนย้ายผู้คนในทีมถ่ายถอนห่างออกไปหลายพันเมตร ถ้าเขาอยากจะเป็นพระเจ้าวู่ปิงจี้ต้องทำตามขั้นตอนสุดท้ายนี้ด้วยตัวเอง พลังงานแห่งการทำลายล้างผลิบานจากเมฆฝนฟ้าคะนองและต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มกว่าสายฟ้านี้เพื่อค้นหาการดำรงอยู่ของวู่ปิงจี้อีกครั้ง ทำไมเขาไม่ต้องการทำลายเขา วู่ปิงจี้รู้สึกถึงเลือดและพลังงานที่เกิดใหม่ในร่างกายของเขา และรอยยิ้มที่คล้ายกับถังซานก็ปรากฏขึ้นจากมุมปากของเขา ภายใต้ฟ้าร้องมีอนุภาคน้ำแข็งเล็กๆควบแน่นและดวงตาของวู่ปิงจี้มีแสงสีม่วง ด้วยความช่วยเหลือของแก่นน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนหลายเท่าดอกบัวน้ำแข็งสามตัวปรากฏขึ้นจากมือของเขา เมื่อถังซานเห็นฉากนี้ก็มีรอยยิ้มที่ไม่สามารถปิดบังบนใบหน้าของเขาได้ซึ่งเป็นผลมาจากความจริงที่ว่าหนึ่งในความสามารถด้านอาวุธที่ซ่อนเร้นที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในชีวิตก่อนหน้านี้ได้รับการเรียนรู้โดยวู่ปิงจี้อย่างสมบูรณ์ ดอกไม้น้ำแข็งที่ส่องประกายระยิบระยับภายใต้ฟ้าร้อง และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ทางเหนือสุดก็สั่นสะท้านและมองขึ้นไปที่มนุษย์ที่มาจากที่ไหนสักแห่งบนท้องฟ้า จากหน้าผากของวู่ปิงจี้ทันใดนั้นก็มีมงกุฎสีน้ำเงินน้ำแข็งควบแน่น ซึ่งเป็นเครื่องหมายจากส่วนลึกของสายเลือดของเขา หลายพันฟุตใต้ทุ่งน้ำแข็งในวิหารน้ำแข็งบัลลังก์ขนาดใหญ่แอร์ตกออกจากตำแหน่งเดิมและบินไปยังโลกภายนอก ระหว่างทางน้ำแข็งลึกลับแห่งหมื่นปีละลาย สร้างความตื่นตระหนกให้กับสตรีน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วน เผ่าที่กำลังปลูกฝัง สตรีน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วน เผ่าที่กำลังปลูกฝัง เป็นไปได้ไหมว่าผู้เฒ่าเรียกบัลลังก์เยือกแข็งเพื่อออกจากที่ไหนสักแห่ง สาวน้ำแข็งหลายคนกำลังพูดถึงมัน ขณะเดียวกันยังมีออร่าระดับเทพอีกสามดวงจากวิหารไอซ์บลูไล่ตาม บัลลังก์เยือกแข็งและไป ถังซานมองไปที่วู่ปิงจี้ที่กระจายสายฟ้าผ่านดอกบัวน้ำแข็งของพระพุทธเจ้าในระยะไกล ยิ้มและพูดว่า นี่คือสิ่งที่เรากำลังมองหา บัลลังก์เยือกแข็งกลายเป็นลำแสงสีน้ำเงินเยือกแข็งที่ระดับความสูงตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงขั้นบันไดก็แผ่กระจายจากเท้าของวู่ปิงจี้ไปจนถึงกลางอากาศต่อหน้าเขา ประหลาดใจเมื่อรู้สึกถึงความใกล้ชิดของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ต่อหน้าเขาวู่ปิงจี้ไม่สามารถช่วยมองไปในทิศทางของถังซานได้จนกระทั่งเขาเห็นคนหลังยิ้มและพยักหน้าและจากนั้นก็นั่งบนบัลลังก์ด้านบนอย่างเป็นทางการ มงกุฎตอสีทองสีน้ำเงินถูกจารึกไว้บนบัลลังก์และความเฉลียวฉลาดทั้งหมดที่อยู่เบื้องล่างมาบรรจบกันและเริ่มเลื่อนลงมาตามคิ้วของวู่ปิงจี้และชั้นของกรอบก็ปรากฏขึ้นราวกับว่ามันถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ เกราะของราชาเยือกแข็งทั้งตัวเป็นสีฟ้าน้ำแข็งโดยมีหมอกสีขาวติดอยู่เบาๆมงกุฎทองคำสีน้ำเงินไอบลูดั้งเดิมของวู่ปิงจี้ยังมีอัญมณีสีน้ำเงินน้ำแข็งเนื่องจากการปรากฏตัวของเกราะของราชาเยือกแข็งตอนนี้ดูเหมือนว่าตราบใดที่วู่ปิงจี้เคลื่อนไหวในใจธาตุน้ำแข็งทั้งหมดที่อยู่รอบๆหมื่นไมล์สามารถควบคุมได้โดยเขาเป็นความรู้สึกขององค์การได้รับการยอมรับจากสวรรค์และโลก
เราได้ยินลมหนาวโชยมา
คุณเป็นใครและทำไมคุณถึงขโมยสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัวฉัน เสียงผู้หญิงเย็นชาดังมาจากด้านหลังวู่ปิงจี้และผู้หญิงแปลกๆและคุ้นเคยสามคนยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ วู่ปิงจี้ตอบโดยไม่รู้ตัววินาทีต่อมามงกุฎตอทองคำที่เป็นของเขาแสดงออกถึงความหนาวเย็นอย่างที่สุดเกราะของกษัตริย์ที่เยือกแข็งถูกแปรสภาพเป็นบัลลังก์ห้องโถงสูงหลายร้อยเมตรและขั้นบันไดก็ลดลงทั้งสามคนมหาอำนาจหญิงน้ำแข็งที่มีน้ำเสียงไม่ดีได้คุกเข่าลงต่อหน้าวู่ปิงจี้แล้ว ดวงตาของทั้งสามประหลาดใจในเวลาเดียวกันเทียนปิงมันคือลมหายใจของเทียนปิงเทียนปิงเผ่าสาวน้ำแข็งของฉันได้รับการสนับสนุนจากเทพน้ำแข็งมาหลายปีแล้วและทายาทของเทียนปิงก็ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง วู่ปิงจี้ได้ยินมันในหมอกในฐานะมนุษย์เขาไม่รู้ว่าเทียนปิงคืออะไรและเขาไม่เข้าใจว่าทำไมบัลลังก์เยือกแข็งจะมาหาเขาโดยอัตโนมัติหลังจากที่เขากลายเป็นพระเจ้า ไม่กี่คนคุณเป็นใครวู่ปิงจี้รู้สึกอึดอัดเมื่อเห็นทั้งสามคุกเข่าลงและต้องการช่วยพวกเขาลุกขึ้นแต่ในท้ายที่สุดทั้งสามดูเหมือนจะถูกตรึงบนบัลลังก์และพวกเขาไม่สามารถช่วยพวกเขาขึ้นได้ พี่ใหญ่พยายามกำจัดพลังของสายเลือดของคุณก่อนถังซานนำทีมถ่ายถอนกลับมาที่นี่และเตือน วู่ปิงจี้ตกตะลึงอยู่พักหนึ่งเขาเดาว่าเขายอมรับร่างกายสายฟ้ามานานเกินไปแล้วและลืมไปว่าพลังสายเลือดของเขาถูกสายฟ้าแปลงอย่างสมบูรณ์ความผิดปกติมากมายจึงเกิดขึ้น หลังจากที่ฟื้นพลังของสายเลือดแล้วบัลลังก์เยือกแข็งก็สลายหายไปพร้อมกับคิ้วของเขาและหายไปและพลังของเทพธิดาน้ำแข็งทั้งสามที่คุกเข่าลงก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในที่สุด ทุกคนในเผ่าสาวน้ำแข็งช่วยพาเราเข้าไปในเผ่าสาวน้ำแข็งได้ไหม ถังซานถามทั้งสามคนด้วยรอยยิ้ม พวกเขาทั้งสามมองหน้ากันการแสดงออกถึงความตื่นเต้นและความสุขล้นออกมา เทียนปิงปรากฏขึ้นอีกครั้งซวนปิงมีความหวัง หลังจากที่ทั้งสามคนนำโดยไม่ระบุตัวตนของพวกเขาหรือสิ่งที่คล้ายคลึงกันถังซานและคนอื่นๆก็มาถึงสถานที่ที่เผ่าสาวน้ำแข็งอาศัยอยู่ สถานที่ที่เรียกว่าหุบเขาน้ำแข็งลึกลับ ที่นี่พวกเขาเห็นผู้หญิงลึกลับที่ขาวราวกับหยกจำนวนมากและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความอัศจรรย์ของทุกสิ่งในโลกนี้ ด้วยร่างของน้ำแข็งลึกลับสิ่งมีชีวิตดังกล่าวสามารถถือกำเนิดขึ้นได้ ในห้องโถงซวนปิงวู่ปิงจี้ได้รับเชิญให้นั่งและสาวน้ำแข็งหลายคนที่ไม่อ่อนแอก็ถูกเรียกโดยสาวน้ำแข็งที่พาพวกเขามาที่นี่ นี่คือเจ้าของสายเลือดเทียนปิงที่คุณกำลังพูดถึง ทำไมมันดูไม่เหมือนกลุ่มสาวน้ำแข็งของเราแล้วก็ยังเป็นผู้ชายอยู่ เด็กสาวน้ำแข็งที่มองดูความผันผวนของชีวิตมากขึ้นหันไปทางสามสาวถามเห็นได้ชัดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการมาถึงของวู่ปิงจี้ ฉันไม่รู้แต่จากมุมมองของผู้ชายและมนุษย์ เป็นไปได้มากที่ปิงปิงจะพูดก่อนหน้านี้ ลูกของหญิง สาวน้ำแข็งที่มีความผันผวนของชีวิตตกตะลึงครู่หนึ่ง จากนั้นรีบสั่งสาวน้ำแข็งอีกคนหนึ่งไปรอบๆ จากนั้นถังซานก็เห็นสาวน้ำแข็งวิ่งไปที่ด้านนอกของห้องโถง พี่ใหญ่อย่าเพิ่งนั่งตรงนั้นแสดงสายเลือดของคุณ ถังซานพูดกับวู่ปิงจี้เห็นได้ชัดว่าสาวน้ำแข็งหลายคนไม่เข้าใจชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งบนสุดของตระกูลหญิงน้ำแข็ง วู่ปิงจี้พยักหน้ามงกุฎตอทองคำสีน้ำเงินปรากฏขึ้นอีกครั้ง บัลลังก์เป็นกระดาษฟอยล์และสาวน้ำแข็งเกือบทั้งหมดด้านล่างตกตะลึงชั่วขณะหนึ่ง